แอปยืมเงินด่วน 2566 หรือแอปกู้เงินด่วนถูกกฎหมาย และสามารถกู้ยืมเงินด่วนได้จริง ในราคาที่ไม่ได้สูงเกินไป ยกตัวอย่างเงินที่แอปให้ยืมเงินด่วน 2566 เช่น ประมาณ 500 บาท ถึง 100,000 บาทนั้น เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก เพราะสามารถทำผ่านแอปบนมือถือได้เลย สินเชื่อเงินด่วน 2566 สมัยนี้ จึงเป็นสินเชื่อเงินด่วน อนุมัติเร็ว ถูกกฎหมาย ไม่ต้องไปทำเรื่องอะไรให้วุ่นวายที่ธนาคาร แต่ถึงแม้ว่าการกู้เงินกับธนาคาร และขอสินเชื่อต่างๆ ผ่านแอปนั้นจะง่ายก็ตาม แต่ก็ต้องระวังมิจฉาชีพ หรือพวกกู้นอกระบบที่อาจแฝงตัวเข้ามาในรูปแบบของแอปได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก่อนจะกู้เงินด่วนผ่านแอปก็ควรที่จะต้องศึกษาข้อมูล อัตราค่าธรรมเนียมต่างๆ และอัตราดอกเบี้ยด้วย และจะมีแอปเงินด่วน 2566 ไหนบ้างที่น่าใช้งาน วันนี้เราจะมาแนะนำ 3 แอปยืมเงินที่ใช้ได้จริง จะมีอะไรบ้าง ไปฟังกันได้เลยครับ 1. เวลติ อีกหนึ่งสินเชื่อเงินด่วนได้จริงๆ ถูกต้องตามกฎหมาย และมีความปลอดภัยสูง เพราะว่าได้รับใบอนุมัติจาก Pico Finance จากกระทรวงการคลังมาแล้ว ซึ่งตัวแอปเงินด่วนจะมีไว้เพื่อให้เราสามารถเข้าถึงสินเชื่อที่มีต้นทุนต่ำ และช่วยวางแผนการใช้เงินพร้อมลดภาระหนี้ได้อย่างเป็นขั้นตอน เอกสารก็ไม่ได้ใช้วุ่นวายอะไร เพียงแค่มีสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน พร้อมกับเอกสารที่แสดงรายได้และหน้าบัญชีของเราเท่านั้น คุณสมบัติในการกู้เงินด่วนถูกกฎหมาย 2566 ของแอปนี้ ต้องเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพ ทั้งมีงานประจำหรือเป็นฟรีแลนซ์ และมีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป แต่เมื่อรวมระยะเวลาที่กู้แล้วต้องไม่เกิน 65 ปี ส่วนวงเงินที่กู้สามารถกู้ได้ตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไป ขึ้นอยู่กับประวัติการชำระเงินและข้อมูลของเรานั่นเอง ในเรื่องของการผ่อนจ่าย สามารถผ่อนจ่ายได้ 2 เดือน พร้อมกับดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ปีละ 36% และไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้น 2. K-PLUS Express Loan อีกหนึ่งบริการยืมเงินจาก K-PLUS ที่สามารถทำผ่านแอป K-PLUS สามารถสมัครได้ทั้งออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องไปที่สาขาสะดวกรวดเร็ว คุณสมบัติในการสมัครก็คือ ต้องเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอะไรก็ได้ จะเป็นพนักงานบริษัทหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ต้องมีรายได้ขั้นต่ำเดือนละ 15,000 บาทสำหรับพนักงานบริษัทและพนักงานบริษัทที่ใช้กสิกรไทย แต่ถ้าเป็นรูปแบบอื่นจะต้องมีรายได้ 20,000 บาทขึ้นไป ส่วนเอกสารก็จะใช้ในรูปแบบของเอกสารทั่วไปที่ส่วนใหญ่ใช้กัน สินเชื่อเงินด่วนพร้อมใช้นี้ให้วงเงินเริ่มต้นตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป จนถึง 1,500,000 บาท ซึ่งถือว่าสูงมากๆ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเงินเดือน และข้อมูลการคืนเงินของเราด้วย อนุมัติไวภายใน 30 นาทีเท่านั้น ส่วนระยะเวลาการผ่อนชำระสามารถผ่อนได้ตั้งแต่ 12-60 เดือน และมีอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 15% ถึง 25% 3. Money Hub อีกหนึ่งแอปเงินด่วนทันใจที่น่าสนใจ เพราะถูกต้องตามกฎหมายภายใต้กำกับธนาคารแห่งประเทศไทย พัฒนาโดยบริษัท Money Hub Service จำกัด ให้บริการด้านการเงิน ผ่านแอป Money Hub ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะทำอะไร เพียงยืมผ่าน Money Hub ก็ไม่ลำบากแน่นอน สามารถยืมเงินด่วนออนไลน์ โอนเงินเข้าบัญชีได้จริง เพราะเขาให้วงเงินสูงสุดถึง 50,000 บาท และเลือกผ่อนชำระได้นานถึง 12 เดือน โดยเพื่อนๆ ที่จะทำการกู้เงิน จะต้องมีอายุระหว่าง 20-58 ปี และรายได้เริ่มต้น 15,000 บาท ส่วนอัตราดอกเบี้ย Money Hub ก็คิดเบาๆเพียง 2.75% ต่อเดือน หรือ 33% ต่อปี เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลเงินด่วน 2566 ที่พวกเราได้นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ